เอ้ยต้นกล้วยยินต้นกล้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยใครวิ่งใครวิ่ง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 
เฮ้ย มีไฟด้วยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมุนหมุนหมุน
เฮ้ยดึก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 
เฮ้ยมันหมุนมันหมุน
ดึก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 
เฮ้ยพี่ดิว
คนไม่มีที่อะไรทำเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย Tree Simulator 2023อ่ะเจอแล้วอุ้ยภาพสวยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยที่85 บาทจริงว่ะเฮ้ย มันอะไรมา85 บาทวะ
เจริญละ
บางทีชีวิตคุณอาจจะพลาดอะไรสำคัญไป บางทีคุณยังนึกไม่ออกว่าทำอะไรไปในชีวิต หรือบางทีเราอาจจะต้องเข้าให้ถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อเติมเต็มความเป็นชีวิตของเรา Tree Simulator 23 เกมที่คุณสามารถเป็นต้นไม้ได้เต็มรูปแบบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยขนาดนั้นเลย
เทสดีกว่าไหม
ทีม มึงว่าเราจะเข้าไปทำอะไรอะมึงเดาเนี่ยมึงเราจะเข้าไปทำเหี้ยอะไร
แล้วต้นไม้วิ่งได้แน่นอน85 บาท
85 บาท
ใช่ ต้องวิ่งได้ดิ
จัดไปดิ สวัสดีครับคนดูวันนี้อะไรนะ Tree Simulator 2022 ไปแล้ว วันนี้คือ Tree Simulator 2023 ไอ้เหี้ยมึงคิดดูเกมเหี้ยอะไรยังมีภาค 2 ไอ้สัตว์
แต่มันต้องเดินได้แน่ๆเลย
ต้องเดินได้กูเดาแล้วกูเดาผมเพิ่งซื้อ เมื่อกี้สดๆร้อนๆมีน้องบอกว่าพี่ครับพี่ช่วยเล่นเกมอันนี้ใหม่ต่อได้ไหมครับ ผมอยากเล่นมาก แล้วมึงกูก็คิดใครจะไปเล่นวะ มันจะมีอะไรวะ ไอ้เฮียแล้วมันมีภาค2จริง น้องผมบอกมันมีภาค2พี่ผมก็เลยมาค้นเมื่อกี้กำลังแบบเฮ้ยเล่นเกมอะไรดีวะไอ้เฮียค้นปุ๊บเจอไอ้เชื่อมึงเชื่อไหมไอ้สัตว์ภาคแรกเว้ย10 บาทนี่น้องผมเพิ่งโหลดเมื่อกี้เลยนี่ผมด้วยนี่สองคนเมื่อกี้นี่เมื่อกี้สดๆร้อนๆแต่มึง 85 บาท ไอ้เหี้ยภาคแรก 10 บาท ภาค2 85 บาท ไอ้เกม
กะเพราไข่ดาวสองกล่องอ่ะ
เออกะเพราใส่อะไรนะใช่อร่อย
ไข่ดาวสองกล่องอ่ะ
ยังไม่หิวเลยสัตว์
85
อะไรเนี่ย บางครั้ง
เล่นเกมแล้วก็ไม่รู้
ชีวิตคุณพลาดอะไรสำคัญไปโอ้โหอะไรวะเนี่ย10 เต็ม 10โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหดูดิการชมเชย8 ปีแล้วนะ อะไรมันเกี่ยวอะไรวะเฮ้ยโอ้โห Tree of the Year โอ้โหเกมแบบเกมต้นไม้แห่งปีอ่ะ คือมันแบบสุดยอดไปเลย งั้นผมเข้าเลยดีกว่า ไปยิน
ได้ได้เลย
เอาล่ะเข้ามาในเกมกันแล้วครับ Tree Simulator 2023 เมื่อกี้ก็มีการคัดนิดหน่อยนะครับ งงไอสัตว์เข้ามาแล้วตกใจกันหน้าตานัดช็อตไอสัตว์ชวนก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่กับกดไปที่จอยดิ
จอย เฮ้ย
เห็นปะเห็นปะ
ไอเชี่ยเดี๋ยว AFK เฮ้ย อะไรอ่ะ มีการยืนเฉยๆเอ้ย
ไปห้องที่มันมีสามคนไหม
อะไรอ่ะ connect ได้ได้อันบนสุดวะ
อันบนสุดอันบนสุด
เฮ้ย ไอเชี่ยมี join server ด้วยเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
Tree Simulator
เฮ้ยพี่เดินได้พี่เดิน
ออนไลน์ เฮ้ย เดินได้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว กูเดินได้
พี่บอกเราไปหาพี่
เฮ้ย กูเดินได้ ไอ้เหี้ยกูเดินได้
ไปหา
เฮ้ยเฮ้ยมีต้นกล้วยเฮ้ยมีต้นกล้วยด้วย
มันต้องก็ไปงั้นเหรอ
เฮ้ยต้นกล้วยยินต้นกล้วย
เฮ้ย
เฮ้ยใครวิ่งใครวิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมุนหมุน
เฮ้ยดึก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 เฮ้ยไอ้ยินไอ้ยินมันมีแชทมันมีแชทด้วยสายล่างดูดิ
ไหนกดยังไงอ่ะกดชิปยังไงอ่ะ
เอาพิมพ์แชทยังไงอะพิมพ์แชทยังไงอะนี่ไง
นี่ไง
ติ๊กแชทติ๊กแชทคุย
นี่ไง
Hi hello <laughs> เฮ้ย
<laughs>
ไอเชี่ยมีแชทด้วย อะไรวะเนี่ย บานาน่า B1 เอ้ย B1 สวัสดีเพื่อนโอ้โหมิวแมนนะโอ้โหดี เดอะริสเฮ้ยอะไรวะพวกนายปาร์ตี้ต้นไม้ว่ะ ไอ้เหี้ย
ที่ต้นไม้
เดินเฮ้ยยินทีมานี่ดิ อยู่นี่มาเร็วเร็ว
นึงมานึง ไหนไหน
นี่มึงเดินมานี่ดิ
เฮ้ยผมพี่ออกยังไงอ่ะอ๋อได้ละได้ละ
อ่ะ นี่มึงเดินมาเราไปสำรวจกันดีกว่านะ
เออได้
เราเป็นต้นไม้ที่อัปเกรดแล้วนะ
ไปวิ่งวิ่งกดชิปกดชิปดิโอ้โหชิป
ใช่เหรอไหนวะ
กดชิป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 ค้างมันวิ่งอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาแชทออกก่อนดิ นี่เอาล็อบบี้ออกด้วยเดี๋ยววิ่งเฮ้ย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 ต้นไม้ดิบมันเฮ้ยเฮ้ยยังไม่เป็นต้นไม้ที่วิ่งได้เว้ย
ไปแล้ว เฮ้ยมันกระโดดได้ปะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยวิ่งเป็นต้นไม้จะแค่
โอ้พี่เหลือซื้อปืนได้อย่างเดียวแล้วเนี่ยภาคสี่ซื้อปืนได้แน่เลย
วิ่ง วิ่งเลย วิ่งไปขนาดนั้นเลยอะ
ไวไวมากเลย
กูเป็นต้นไม้ที่ดิฟได้เฮ้ยทำไมกูออกตรงนี้ไม่ได้วะเฮ้ยเราเป็นต้นไม้ที่โดนขังไว้ในนี้ไอ้เหี้ย
มันให้แค่นี้เหรอ
พระเจ้าให้ขากับเราแล้วแต่พระเจ้ายังไม่ให้สมองกับเราเรายังไปไหนไม่ได้เรายังก้าวขาออกไปไม่เป็นไอ้ยิน
นี่ต้นกัญชามันเนี่ยเหมือนต้นกัญชาเลยอ่ะ
เอ้ย ไหนมีต้นกระชาเดี๋ยว
ดูดิ
ไหน ไหน
ใบสมอบเหรอ
เนี่ยต้นเดียวกับมึงอ่ะเฮ้ยมันเราปรับอะไรได้บอกวะเดี๋ยวดูนะ
เออนี่ดูที่ปรับอะไรได้เปล่า
บรูมหูยความแบบหรูความแบบรูม
โอ้โห จ้ามากโอ้โหจ้ามาก
โอ้ brightness โอ้ตาจะบอดเฮ้ย bloom สวยดีนะฟิลเตอร์เราปรับฟิลเตอร์ได้โอเคโอ้น่ารำคาญมาก
เออพี่มันขับไปที่โบดิ
filter rainbow เฮ้ย rainbow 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 ตึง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 
เดี๋ยวมันมีปิดเพลงด้วยนะไปที่ World ดิมันปิดเพลงได้ Music Volume อ่ะ
ปิดเพื่อ world อ๋อนี่ไงนี่ไง เฮ้ยมีเพลงอะ ambient
เออมีเพลงด้วย
โอเค โอ้ sky
รักธรรมชาติขึ้นมาเลยอ่ะโอ้ยแอดมินหมดแอดมินคืออะไร
โอ้ยแอดมินเฮ้ยเราเป็นแอดมินได้ด้วยเหรอวะเฮ้ย
อ๋อละ
เฮ้ยเราตดใส่เสียงตดได้โอ้โหเชิ้ตเฮ้ยไอ้ยินพี่ใส่เสื้อ
ไหน
ไอ้ยินหมดแอดมินมีเชิ้ต
ไอพี่ผมมีโบ
ไอ้ยินพี่ใส่เสื้ออุ้ย
พี่ ผมมีโบ
พี่ตายจะแตกพี่เอา rainbow ออกก่อน
ผมคือ ผมสุภาพบุรุษดูดิ <laughs> อีกก็โบ
ไหน สวัสดี สวัสดีจากคุณผู้หญิง
เออสวัสดีครับ
คุณมี ลูกน้อยหรือยังครับกิ่งกาฝากนะฮะ
<laughs> กดเร็วมาก เฮ้ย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 
มึงว่ามันจะจีบไปยังไงเนี่ยมึงลองแบบเป็นผู้หญิงเข้ามาอ่อยดิเข้ามาอ่อยดิ
เอา ผสมพันธุ์กันยังไงก่อน
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ผสมพันธุ์
<laughs>
ไอ้เหี้ยลากแก้วอะลากแก้วอะ
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย เอ้า เฮ้ยเปลี่ยนสีแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันโคตรเท่เลยว่ะ
RGB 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 RGB
RGB เชิ้ต
RGB เชิ้ต
แล้วคือคนเขาเข้ามาทำเหี้ยเลยวะ
เฮ้ยกางเกง เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงใส่เสื้อเฮ้ยโอ้ยคุณผู้หญิงคุณแต่งตัว
<laughs> ผมใส่หมดอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แต่งตัว2023มาแต่กันอย่างงี้ค่ะ
เอาพี่แต่งไม่ได้พี่แต่งเอาพี่เข้าอยู่แล้วนี่บราเฮ้ยพี่ใส่บราด้วยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ใส่บราว่ะ
บา บาร์จีบี
skirt ว่ะ skirt นี่กระโปรงนะน้องๆนี่พี่ใส่กระโปรงอุ้ยเราเป็นต้นไม้ชะนีระดูสิ
ประมาณนี้
ต้นไม้ชะนี ไปจีบผู้ชายดีกว่าปะ
จะไหนอยู่ไหน
ไปจีบผู้ชายกันดีกว่ารีบมึงรีบแต่งดิอีเวนมึงแต่งนานถ้าเกิดผู้ชายหนีหมด
จะไหนอยู่ไหนแป๊บนึง กับ นี่กระโปรงแดงด้วยแรดมาก
มาไปเลย อุ้ย คน
กดไม้ได้ปะ
นี้ชื่อบานาน่าด้วยดูดิดูสิดูใส่ ไทโบด้วยล่ะ
<laughs> บัวเรืองแสง
อ๋อไอ้ตอนแรกกูนึกเป็นขวานอะไรแปะอยู่ที่ตัวเนาะ
<laughs> ไม่ใช่
ไอ้สัส อุ้ยผู้ชาย
อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
อุ้ยอย่ามายุ่งกับต้นกล้าปูนี่คือฉันจองไว้แล้วนะเนี่ยคนนี้เนี่ย
เป็น มันเป็นนักศึกษาด้วยมันเป็นเน็กไท
นี่เด็ก
<laughs> เน็กไท
เออว่ะ
เอ้ย
อันนี้กำลังศึก
<laughs> ต้นกล้วย
นี่ฉันชอบนักศึกษานะเนี่ยนะ
มีโบรพี่ต้นกล้วยมีโบร
เขากำลังศึกษาเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตนะเธออย่ามายุ่งกับเขานะ
ใช่งานที่ใหญ่โต
สมัยก่อนบิตคอยเนี่ยพันกว่าเหรียญไม่มีใครสนใจหรอกครับผมนะเอามาซื้อพิซซ่าในกระถาดเดียวเท่านั้นแหละแต่ตอนนี้ครับบิตคอยโอ้โหเอามาแลกได้ยันแบบบ้านรถทุกอย่างนะครับผมมันก็คืออนาคตใหม่หรือก็คือหุ้นสมัยใหม่นั่นเองนะครับคริปโต IQ Option มีคำตอบครับผมสำหรับสายหัดเทรดหรือหัดลงทุน IQ Option ง่ายได้และนี่คือยุทธวัฒน์เทรดเดอร์ครับผมงงไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะใช้ยังไงนี่แหละครับยุทธวัฒน์เทรดเดอร์มีคำตอบสอนคุณแน่นอนนะครับผมเป็น channel ในการเรียนการสอนเกี่ยวกับการเทรดนะครับผมสอนฟรีด้วยนะ
ได้ดูต้นกล้วยดิ
ไหนต้นกล้วย
มีโบรด้วย
เอ้ย
ปีตานีแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
อุ้ย เอ้ยโดนผีตานีสิงหรือยังเธออ่ะ
<laughs>
ผีตานีสิงเธอหรือยังเรื่องแสงด้วย
เรื่องแสงเลย
โอ้ยเฮียเอ้ย
เนี่ยนี่
เดี๋ยวมันมีอะไรวะ
พี่ พี่คิดว่าไงห้องมันรับถึง250คนเลยนะแล้วถ้ามันมี 250 ต้นมันจะเป็นยังไงอะ
ตด ใช่หรอ 200เลยหรอ
ใช่250มันเขียนว่า3/250
เฮ้ยเดี๋ยวลองอ่อนดิ จอยยันแค่250คน ไอ้เชี่ยเซิร์ฟเวอร์250กว่าคนนะกูมาจบ เฮ้ย
แล้วพื้นที่ก็มีแค่เนี้ย
พื้นที่หาย แล้วพื้นที่ก็มีแค่นั้นอะ
<laughs> พื้นที่มีแค่นี้
มันเปลี่ยน map ได้ป่าวะ
เราเป็นแอดมินปะ
ลองพี่ลองเข้าห้องอื่นดิเฮ้ยไม่ได้ด้วยมี password
เฮ้ยพี่เลี้ยวเปลี่ยนต้นได้พี่เปลี่ยนต้นไม้ได้
จอยเปลี่ยนในไหนในเซิร์ฟเมื่อกี้เหรอ
เปลี่ยนในเซิร์ฟเปลี่ยนในเซิร์ฟ
พี่กำลังเข้าโอเคพี่เข้ามาแล้ว นี่
นี่ผมจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้
ไหนเปลี่ยนไหน tree เหรอ
ใช่
ไหนเลื่อนมาล่างสุดมา เฮ้ย
ผมหาเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่เป็นตัวอะไรไม่รู้พี่เป็นต้นอะไรไม่รู้ว่ะพี่เป็นต้นเล็กๆเฮ้ย อะไรอะ
<laughs> เล็กใหญ่
ต้นปาล์มว่ะ
<laughs> ต้นปาล์ม
เป็นต้นปาล์มว่ะไอ้เหี้ย
ต้นมะพร้าวพี่ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
เออต้นมะพร้าว
ไม่ว่าไม่ทราบว่าคุณออกลูกเป็นกิ่งหรือเป็นก้านครับ ฉันออกเป็นผลค่ะนี่ยินนะไปไหน
เฮ้ย เอาเป็นผล
นี่เป็นต้นเหี้ย
<laughs> ตัวเล็กนิดเดียวเลย
ต้นตะน้อยหนึ่ง
อืมอยากได้ต้นเท่านี้มีปะต้นเท่านี้
ต้น มึงรีบหาตานีมาสิงเลยนะ ยายเติบโตนะมีคนมาขูดหวย
โหใหญ่มากใหญ่ขึ้น
ปะแป้ง
เฮ้ย
ไอพี่หุยหูที่โคตรต้นไม้ว่ะ เรียก
โคนต้นไม้
ต้นไม้ธรรมดาไม่ได้เรียกต้นไม้ เฮียต้นเบลอ
เดี๋ยวผมเป็นต้นนี้แล้วกัน
เฮ้ ยแล้วเขาเมื่อกี้เขายังขยับกับเราอยู่เลยทำไมเขานิ่งกันหมดแล้วเฮ้ยเขานิ่ง
นี่ เขารอโตเปล่า
เขารอเราโตอยู่เปล่าวะจะได้แบบคุยกับเราตอนนี้เราเป็นต้นไม้แบบต้นไม้ผู้น้อยอยู่
ฮัลโหล แล้วพี่คิดว่าไงพวกมันมา
ไอ้นะ
AFK กันทำไมมันได้อะไร
มันเขาทำเพื่อเฮียอะไรกันวะ
<laughs> มันได้อะไร
แต่พี่ว่ามันก็ มีเสียงบรรยากาศนะนกร้องจิ๊บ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 
ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยพี่เพิ่มใน ambient เนี่ยนี่ไง
แวว
โอ้โหเสียงแบบรอบทิศทางเลยทีเดียว
แวว เฮ้ยติดหิน แวว
โอ้โหผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ทำให้เราจิตใจสงบมากนะครับผม
แวว แวว
มึงเชื่อไหม มันแบบถ้าตำรวจเดินเข้าบ้านมา
<laughs> เลย
แล้วแบบเขาต้องคิดว่าเราแม่งเติมมาสักแบบ8 หลุมแน่ๆมานั่งเล่นเกมส้นตีนเนี่ยแล้วก็นั่งมอง
นั่งเก็บต้นไม้
แล้วก็นั่งมอง
ปึ๊บ
เฮียควันเต็มห้อง ไอ้เฮียมันสำหรับสายเขียวชัดๆเลยเนี่ยนะมันแบบคนไม่มีเฮียอะไรทำเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไร
โอ้ยพี่ดิว ดูดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะต้นไม้ยอดส่วนเฮ้ย
เป็นต้นเล็ก นี่ผมต้นแค่นี้พอ
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
<laughs> ต้นแค่นี้พอ
ไหนไหนมึงแบบมึงบอกเจริญเติบโตดิการเจริญเติบโตดิ
ปึ๊บ
เฮ้ยโอ้ยมันต้นกล้วยต้นกล้วย
ต้นกล้วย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 น้อยๆ
อันนี้อันนี้ต้นอะไร
กล้วยน้อยๆต้นกล้วย
อันนี้
ต้นกล้วยไอสัตว์กูเบื่อมุกนี้ว่ะไอสัตว์เลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันมีการเจริญเติบโตด้วยเฮ้ยดูนี่คุณผู้ชมผมเป็นต้นไม้ต้นไม
<laughs> เฮ้ยพี่ผมเห้มือนไม้เรียวเลยว่ะดูดิ
โอ้ยไหน
พี่มองเห็นเสื้อในผมปะ
ไม่เลียว เฮ้ย ก้านเหี้ยแล้วเนี่ย
<laughs> กัน
ก้านน้อยๆก้านน้อยๆเดี๋ยวพี่ลองดูเขาลงไปดูพี่
โอ้ยอะไรอะไม่เห็นอะไรเลยอะต้นอะไรเนี่ย
ลงไปดู <laughs> เราใส่เสื้อผ้าเลยยีนะ เราใส่เสื้อผ้าเนี่ย
เสื้อผ้าโคตรเล็กเลยอะ
น่ารัก ตะมุตะมิมากเลยล่ะ
โอ้ย
เนี่ยไอ้นี่จีบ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 กันจีบดุกดิกดุกดิกใส่กันยินดุกดิกดุกดิก
อะไรอีก ดุกดิกดุกดิก เหมือนหำเลยอะหำแกว่งไปแกว่งมา
โอเคโอเคเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ต้นกล้วยอ๋อไอ้ยีนตีเป็นต้นกล้วยนะ
นี่ต้นกล้วยใหญ่มาก
เชื่อแม่งโคตรเท่อะ เชื่อแม่งโคตรเท่ ตอนเนี้ยต้นไม้เนี่ย
มันแต่งอะไรได้ แต่งอะไรเพิ่ม
เวอร์ชัน1นะครับเผื่อใครยังไม่เคยลองนะมันลดเหลือ10 บาทนะครับนะถ้าจะแพงพอๆกันนะผมว่านะ
เฮ้ยเรืองแสง
แต่มันลดเหลือ10 บาทแต่ภาค2นี่ยังไม่ลดราคานะครับก็ลองเอาภาค1มาเล่นก่อนก็ได้นะครับผมนะมาทดสอบความสนุกก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เจ้าของเกมก็อย่าลืมทักมาหาผมนะครับผมขอส่วนแบ่งนะครับผมนะ สักหน่อยนึงก็ยังดีนะครับผมไม่มีใครขายเกมนี้ให้มึงและไอสัตว์นอกจากกูนะ
ค่าเสียเวลาหน่อย
ไอ้ชีวิตกูไอสัตว์ ไอ้เย็น
แม น
ไอ้มาแข่งพี่อ่ะแข่งกับพี่อ่ะต้นอะไรไปไวสุด
ได้
เนี่ยพี่ปรับเลยบานาน่าปาล์ม
มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
นี่นะหมายไหน
นี่
ได้ไป
เดี๋ยวนี่เลยเทโบเครื่องใหญ่
นี่อ่ะพี่เป็นต้นเล็กพี่เป็นต้นเล็กนะ
เครื่องใหญ่ <laughs> มองไม่เห็นเลยอ่ะไหนพี่อยู่ไหนแป๊บนึง
ไปตรงสุด ไปตรงสุด ไปตรงสุดทะเลสาบนะ
ไอชุดฝั่งนู้นอ่ะ
นี่สุดฝั่งนู้นเลย 3 2 1ไป
เอายัง ปึ๊บ โอ้เร็วมากเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยติดติดติด
เดี๋ยวนะ การเป็นต้นเล็กมันไวกว่าหรือเปล่าวะ
ไวเหรอ
พี่หันไปดูมึงวิ่ง เดี๋ยวนะ
ไหนผมลอง
เอาใหม่กลับไปที่เดิมดีกว่าพี่ว่าเพราะเราไม่ได้นัดจุดเริ่มต้นไว้มานี่มานี่
โอ้ยเร็วกว่าจริงด้วยพี่
มานี่มานี่มึงมานี่มึงมาเริ่มต้นนี่มึงมาเริ่มต้นนี่เดี๋ยวพี่เป็นต้นใหญ่พี่เป็นต้นใหญ่
ได้ พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่สุดเนี่ยมาอยู่นี่มานี่ดิ
แมปใหญ่จัง
กูเห็นอะไรวะเนี่ย <laughs> ดวงไฟจากเสื้อ มา
อันไหนพี่อ่ะ
นี่ไงพี่อยู่เนี่ย
เอ้าเหรอนี่เหรอมองไม่เห็นเลยพี่ไม่มี
ใช่ ไปสุดนู่นนะกลับไปที่เดิมเลยนะจุดเริ่มต้น
เยี่ยม ได้สุดเลยเอาที่เดิมเลย
3 2 1ไป
อุ้ยโคตรเร็วเลย ฟาด เฮ้ยฮึบวิ่งทะลุมิติ
อ้าวพร้อมกัน
มาละ พร้อมกันเหรอ
เมื่อกี้พี่ติดอะไรไม่รู้มันอืดด้วยตรงขอบอะแล้วมันก็แบบไปแต่ว่าพี่รู้สึกว่าต้นใหญ่มันจะติดอะไรง่ายกว่า
ใช่ใช่
hitbox มันใหญ่ขึ้นนะ โอเค
ใช่พี่
มึงเชื่อไหมว่าตอนเนี้ย85 บาทเนี่ยกูเล่นไปมัน2 บาทแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยกูเบื่อมากเลย
ไม่จะถึง85สักที
ตอนนี้กู เบื่อมากเลยกูกำลังทำอะไรอยู่นะ achievement ก็ไม่ขึ้นสักอย่างเลย โอเคครับวันนี้ Tree Simulator ภาค 2 นะครับผม 2023 นะครับผมปีล่าสุดเลยนะครับผมเกมที่สำหรับสายเขียวสำหรับสายว่างสำหรับสายที่ไม่มีที่อะไรทำนะครับผมเข้ามาแชทเข้ามาคุยได้ห้องรับได้มากสูงสุดถึง
ใช่
250 คนนะครับผมนะไม่ว่าคุณจะเป็นครูอาจารย์ผู้ปกครองนะครับผมคุณก็เอาบุตรหลานนะหรือว่าเอานักเรียนของคุณมาเรียนในนี้ได้นะครับผมบอกได้ว่าแม่งเจริญนุบวบนะครับผมนะความคิดของคุณไปผ่องใสโชติช่วงชัชวาลแล้วก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมเหี้ยอะไรเนี่ย